ดอกอัญชัน ริมรั้ว เพื่อนบ้าน ไม่ได้ขโมยนะจ๊ะ เพื่อนบ้านอนุญาตแล้ว นี่ เดี๋ยวเรามาแปรรูป อัญชันกันจ้า เอาแต่ของเพื่อนบ้าน นี่ของบ้านเราก็มี แต่ดูสิ กระจุ่มกระจิ๋ม มีเท่านี้แหละ เนี่ย ขึ้นตามพื้น นี่คืออัญชันที่เราเพาะอยู่ อัญชันที่เอาลงดินแล้ว อันนี้เม็ดที่เพาะ ส่วนอันนี้เม็ดที่ไม่ใช่เม็ด ต้นจากริมถนนแถวบ้านเราเนี่ยแหละ น่าจะเป็นเกสรของเพื่อนบ้าน ปลิวไปตกอีกฝั่งหนึ่งของถนน เช็คดูแล้วว่าเป็นชั้นซ้อนเหมือนกัน ก็เลยอัญเชิญเข้ามาปลูกในบ้านเลยก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะเนี่ย กว่าจะเต็มเนี่ยเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ถ้าเราไม่เริ่มปลูกมันก็คงจะอีกนาน อันนี้ก็ใช้ของเพื่อนบ้านไปก่อนและของเรา จริงๆมันสีครามนะ แต่พอดูในกล้องนั้นเป็นสีม่วง ไปจะไปทำอะไร เดี๋ยวไปดูกันคือดอกอัญชัน3แบบ3สไตล์นะคะ
นี่ก็คือ
อันนี้2อันนี้ก็คือของบ้านเราเอง ลมแรง และอันนี้ก็คือของเพื่อนบ้านที่เราไปเก็บมาเมื่อเช้า คือทุกอันเราเก็บเมื่อเช้าหมดแหละ จะเห็นได้ชัดเลยว่าแตกต่างกันมากเลย ลม เนี่ย อันเนี้ย ถึงดูเป็นชั้นก็จริง แต่ก็ไม่ซ้อนเท่าอันนี้ ไม่รู้เห็นชัดไหมอ่ะ นั่นแหละ เมื่อก่อนเนี้ยเห็นของตัวเองก็ว่าของบ้านตัวเองสวยนะ แต่พอไปเห็นของเพื่อน อ้าว สวยกว่า นี่ และนี่ทั้งหมดที่เราเก็บมา รวมกันไปอยู่หมดนี้แล้ว มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำดอกอัญชันเป็นรูปอะไรนะ เราจะร้อยพวงมาลัยอัญชัน ด้วยความที่อัญชันมีพอสมควรน่าจะได้มาลัยน้อยๆ พวงหนึ่ง เราก็เตรียมของ เข็มร้อยมาลัย ใบตองเพื่อที่จะทำแป้น ง่ายๆเลย ไม่ต้องยาก ไม่ต้องทาวัสลีนด้วย เพราะว่าไม่ใช่ดอกพุด เขาไม่มียาง ยิ่งทาแล้วเดี๋ยวยิ่งลื่น อ่ะ เป็นแป้น ยังไม่ต้องใช้ได้อะไรทั้งสิ้น จะได้ไม่ต้องยาว ไม่ต้องเกะกะ เริ่มเลยนะ ที่เราเอาอัญชันใส่ กล่องเอาไว้ เพราะว่า ลมตีไง ปกติอะถ้าทำไม่ได้อัดคลิปนะ เราใส่ถุงไว้อีกทีนึงด้วยซ้ำ ใช้ทีก็ หยิบทีใช้ทีหยิบทีใช้ อุ้ยทำแบบนั้นดีกว่า เพราะรู้สึกว่าเรานั่งข้างนอกแล้วลมเขาเข้ามาน่ะ ลมเขาตีอะ เดี๋ยวเหี่ยว เดี๋ยวไปเอาถุงกันนะ โอเค เราทำการ เอาถุงใส่บังเข้าไปแล้ว แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีการคอนเซปต์ก็เหมือน ร้อยมาลัยปกติเลยจ้า ถ้าใครร้อยไม่เป็นก็อ่ะดูไปเรื่อยๆ อันนี้จะเป็นของเราและของเพื่อนบ้านรวมหมดเลยนะ อัญชัน ทำสลับสลับกันไป อ่ะ โอเค เริ่มแรก อ่ะ เห็นชัดมั้ย ปึ๊บ นี่เรากะ อยู่ ตรงนี้ให้อยู่ในสีเขียวตรงนี้นะ ประมาณ ปึ๊บ ปึ๊บ หนึ่ง สอง อันนี้ของเราบาง ขอไว้ก่อน เดี๋ยวจะสลับ หนาบ้างบางบ้าง อันนี้ของเราแน่นอน ดูรู้เลย ก้านสีอ่อน สาม สี่ ห้า หก สักเจ็ด จะได้แน่นๆ เจ็ด นะ เจ็ด ต่อไป ขอแยก แถวที่สอง สับวางนะ นี่ สับวาง แถวแรก 7 ดอก แถวที่สองก็ต้อง7ดอก คือถ้าเราทำสับวางอะ ยังไง ยังไง มันก็ต้องเท่ากัน เอาของเราบางๆ แซมเข้าไปบ้าง สีเขาจะต่างกันนะ แต่พอเขาอยู่รวมกันแล้ว โอเค โอเค เห็นไหม แค่นี้ก็ เห็นเงาความสวยงามยัง เห็นเราดิ เห็นแบบ ความสวยงามแบบเราๆยัง ทำไปเรื่อยๆ ให้ดูว่าเราได้พอสมควรแล้ว แล้วเราก็ขอโทษด้วยเราขอถอนคำพูดหน่อยนึง เราเอาวัสลีนมาช่วยนิดนึง แต่ไม่ได้ช่วยเยอะนะ เพราะพอขยับดูแล้วอะ กลัวว่าเวลาลูดลง ได้มันจะฝืด เราก็เลยเอามาช่วยนิดนึง แค่นิดเดียวนะ ถ้าทาเยอะอะ มันจะบลืดเลย มันจะเละไง อ่ะ นี่แหละ แล้วเราก็สับหว่างไปเรื่อยๆ นี่ แล้วเราก็ได้แล้วเข็มแรก เราจะเรียกเข็ม1เข็ม2นะ เป็นภาษาของการร้อยดอกไม้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะใช้2เข็ม จริงๆ2เข็มไม่เต็มด้วยนะ เพราะเราทำไปเยอะละ เดี๋ยวเราก็จะมา นี่ใช้ได้ อันนี้คือได้ ร้อยมาลัยโดยเฉพาะนะ เมื่อก่อนตอนที่ร้อยไม่เป็นน่ะ เราก็ใช้ได้ที่แบบ ทำโครเชต์อ่ะ เพราะว่าไม่คิดจะทำจริงจังไง ซึ่งพอใช้ได้ร้อยมาลัยจริงๆแล้วอ่ะ โอ้โห อารมณ์มันต่างกันเลยอ่ะ คุณภาพของการใช้งานอ่ะ การใช้งานที่ถูกต้องมันก็สำคัญเหมือนกันนะ อ่ะ ก่อนที่จะพลาดไปมากกว่านี้ วิธีการนะ เรา2เข็มใช่ไหม เราจะทำ2เข็มใช่ป่ะ วิธีการวัดเราก็คือ1เข็ม 2เข็มเผื่อไปเลยจ้ะ แล้วก็เผื่อไปอีกครึ่งนึง นะ แล้วเสร็จแล้ว เราก็ ทอซ้อนทบ2เส้น นี่เป็นด้ายคู่ แล้วเราก็ ตัด โอเค แล้วเราก็ เราต้องใส่2เส้น ต้องใช้ด้ายคู่ นี่ โอเค นี่ ให้เขาคู่กันแบบนี้ ปึ๊บ นี่ นี่ แล้วอย่าลืมทา วาสลีนที่ด้ายด้วยนะจ๊ะ ทาวาสลีน ที่ด้าย เพราะว่าเวลาที่เรารูดลงมาน่ะ จะได้ง่ายๆ จะไม่ปืด ไม่กองกันเป็นก้อนเป็นตับ เคยไหม ลืมทาวาสลีนตอนร้อยมาลัยดอกพุดเนี่ย เคยไหม เคยลืมทาวาสลีนไหม ดิฉันน่ะเคยค่ะ แทบร้องเลยค่ะ เพราะว่าตอนนึกขึ้นได้อีกทีนึงก็ รูดมาแล้วอ่ะ พอรูดแล้วมันติดปุ๊บ สายไปแล้วพระเจ้าจอร์จ แซดเลยเละเทะเลยอ๋ออันนี้แป้นที่เราจะ วางไว้ ข้างบน อันนี้เราจะไม่ดึงปื๊ดไปอย่างนี้นะดอกไม้ช้ำจ้า นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ครีมช่วยดึง เขาช่วยได้มากจริงๆนะ การที่มีครีมช่วยดึงเนี้ยเขาจะช่วย ดึงเอาไว้ให้แบบน้ำหนักดีอะถ้าใช้มือนะเราเคย สังเกตดูว่าถ้าใช้มือนี่คือ มันเสียองศาแล้วมันทำให้เข็มเบี้ยวได้อะเข็มเบี้ยวไปหลายอันละนี่เห็นไหม เห็นความง่ายในการรีดปะนี่เราประคอง ปึ๊บนี่ ไม่ให้เขาหลุดออกเด้อ เรียบร้อยแล้ว ตัด รอร้อยต่อไป ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ เก็บเอาไว้ไม่ให้โดนลมอันนี้เราแยกเอาไว้เพื่อที่เดี๋ยวเราจะ ทำอุบะ นี่เก็บไว้ก่อนอันนี้เหลือนิดเดียวไม่ต้องใส่ถุงละปึ๊บ โอเค มา เข็มที่สอง ทำเหมือนเข็มแรกเด๊ะๆเลย เข็มสองใกล้เสร็จแล้วจ้า เร็วไหมล่ะ ออกแล้วไม่เต็มเข็ม เรียบร้อย เหมือนเดิม นี่ ครับ นี่ มา ต่อ นี่ นี่นะ แล้วฉีกอันนี้ออกเลย ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ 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 อันนี้ ฉีก อันนี้เขาจะประกบกันตรงนี้ เส้นตรงนี้พอดี แล้วก็ ปึ๊บ นี่เลย นี่ พอดี เข้าพอดี นี่ เห็นไหม เราก็จะได้ อัญชัน กลม นิด มินิ มินิ เอาออก ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง มัดเลย เราเก็บ ไม่ให้เขาโดนอากาศ นี้นะ พักเอาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว ต่อกับอุบะเมื่อไหร่ ก็เอาออกมาอีกทีนึง อุบะ ก็จะมีอัญชัน ดอกพุธ อันนี้ขั้วบานบุรี จะมาใช้แทนขั้วชบา เราไม่มีขั้วชบา และไซส์นี้ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง ใช้ ขั้วชบาด้วย เพราะเราไม่ได้ใช้ดอกรัก ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น อ่ะ ลืมบอกว่าเราทำอะไร นี่ขั้วชบา เราก็อะแดปเอาไง นี่ ปึ๊บ เราจะทำอะไรเจ็ดชายนะ อันนี้ทำให้ดูเฉย ข้างในของ บานบุรี พูดไปพูดมา เป็นอะไรเนี่ย ชบาหรือบานบุรี อันนี้คือบานบุรีนะ เขาจะมี ตุ้มข้างใน สะกิดออก เบาๆ ระวัง ทะลุ นี่ อันนี้ทำเกิน7อะ ทำให้ดูเฉยๆ อันนี้ไซส์เล็กเกินไป นี่ เอาออก ปึ๊บ ข้างในก็จะเป็นตุ้มๆ เขาจะเป็นขั้วดอกไง ตัวดอกเขาก็หลุดออกไป ก็จะเหลือขั้วเอาไว้ โอเค มา เริ่มทำกันเลย อุบะที่เราจะทำหน้าตาก็จะออกเป็น แบบนี้ นี่ ปึ๊บ เห็นไหม เหี่ยวง่ายมากเลย เขาพร้อมจะเหี่ยวตลอดเวลา ทำง่ายมาก เตรียม ได้ เข็ม อ่ะ เริ่ม ที่เราต้องใส่ดอกพุด ไปในอัญชันเพราะว่าเวลาอัญชันเขาเหี่ยวอ่ะถ้าไม่มีดอกพุดนะ เขาจะแฟบไปเลยอ่ะ เราเคยแล้วเราเคยมาแล้วทุกอย่าง แฟบแทบจะไม่เห็นอะไรเลยแต่พอลองใส่ดอกพุดเข้าไปข้างในปุ๊บนะถึงเขาจะแฟบอ่ะเขาจะแฟบไม่มากเพราะจะมีดอกพุดค้ำอยู่ไง เราก็เสียบตรงกลาง มีก้านอยู่ก็หักออกเลย ปึ๊บ นี่เขาก็จะอยู่ เราทำปมเอาไว้แล้วนะ นี่ โอเค จะทำกี่ชั้นก็ได้จะทำดีไซน์ยังไงก็ได้บอกเลย เพราะว่าตั้งแต่ทำมา ไม่เคยทำซ้ำกันเลยทุก คิดเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นอารมณ์ตอนนั้นอยากทำอะไรยังไงก็ทำไปเลยแบบนี้ก็ไม่เคยทำ ก็จะได้ลุ้นไปด้วยกันแหละว่า แต่ละวันมันจะออกมาเป็นยังไง ดูให้ดีอันนี้เขาก็จะค้ำเกสรเราก็ดันเข้าไปอีกนิดได้ แต่ถ้าจะไม่ใช้ดอกพุด ก็ซ้อนๆไปเลยก็ได้คืออัญชันก็ซ้อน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 ให้หนาๆไปถ้าเรามีอัญชันเยอะมากพอได้เหมือนกันเพราะเคยทำเหมือนกันได้อยู่ถ้ามีอัญชันหลายอันช่วยกัน เขาก็จะไม่เหี่ยวมาก ไม่ใช่ไม่เหี่ยวมากสิเขาก็เหี่ยวตามปกตินั่นแหละ แต่ความเกาะกลุ่มไงพอเขาเกาะกลุ่มกันนะเขาก็จะไม่เหี่ยว ทำให้ไม่แฟบเท่าไหร่ นี่เลย ไปโลด นี่โอเค เสร็จแล้วก็ ขั้วชบา เสียบตรงกลาง ปึ๊บ ปึ๊บรอเพื่อนก็ได้ไป จะมีหรือไม่มีก็ได้นะ อยากเวอร์ขนาดไหน แล้วแต่เลย อันนี้ก็ทำไปเรื่อยไงดอกไม้มี ก็เก็บนู่นเก็บนี่มา ปึ๊บ ขอโทษขอโทษ ปึ๊บ เรียบร้อยนี่ ได้ 4 อันละ เราจะทำทั้งหมด 7 อันนะ ทั้งพวงมาลัยแล้วก็อุบะ พร้อมที่จะประกอบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับอุบะเข้าช่อก่อน ปึ๊บ แท้แดเสร็จแล้วค่ะ นี่ เป็นยังไงบ้าง พวงมาลัยอัญชันของเรา โอ้โห